และนี่คือสัญญาณเตือนภัยผู้สูงวัยรู้ทันโรคหัวใจล้มเหลวค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ผู้สูงอายุนะคะอาจมีอาการเหนื่อยนะคะ หายใจลำบากนะคะ ขณะนอนราบนะคะ แล้วก็นอนราบไม่ได้เลยนะคะ 2นะคะ ผู้สูงอายุอาจจะมีอาการไอนะคะ ไอมากนะคะ สังเกตเสมหะนะคะ อาจจะมีสีชมพูนะคะ เป็นฟองสีชมพูเลยนะคะ อาการต่อไปนะคะ คืออาจจะมีอาการหัวใจสั่นนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ หัวใจเต้นเร็วมาก และมีอาการบวมนะคะ บริเวณหน้าแข้งนะคะ ข้อเท้านะคะ หรือว่าหลังเท้าได้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเรากดลงไปนะคะ จะมีรอยบุ๋มนะคะ มักสอดคล้องนะคะ กับน้ำหนักตัวของผู้สูงอายุนะคะ ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ และมีอาการนะคะ ปัสสาวะออกน้อยผิดสังเกตค่ะ และในผู้สูงอายุบางรายนะคะ อาจจะมีอาการทางระบบประสาทด้วยนะคะ เช่น สับสนมึนงงนะคะ เป็นลมหรือว่าหมดสติได้ค่ะ หากบ้านไหน